เอาละครับมาครับ วันนี้วันที่2 ธันวาคมแรมโบ้25 ปีได้เข้าแล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดมันเข้าแต่เที่ยงคืน มาแล้ววันนี้ก็ถึงเวลาได้สุ่มแล้วนะครับผม ไม่รีรอครับ ตั๋วสุ่มมีอยู่ 202 ตั๋ว และค่าลัคกี้มีอยู่ 50 ซึ่งเหมือนเดิมครับผมจะสุ่มว่ามันจะได้หรือไม่ ถ้าได้เต็มค่าลัคกี้ มาเริ่มกันเลย เดี๋ยวขอเปิดเสียงสักหน่อย นี่เราปิดเสียงไปเลยเนี่ย นี่ปิดเสียงไว้อีก มาเริ่มกันเลย ไม่มีแสงออก ได้ตัวนี้ ลูสกลู ลูส ลูเลีย ลูสเลีย ข้ามไปเลย ต่อเลยครับผม ไม่มีแสง ยาโมโตะ ข้ามไปเลย อ้าว ได้กล่องด้วย ไม่รีรอครับ ไปเลยครับผม ไม่มีแสง เบียงกี้ เบียงกี้10 ปีข้างหน้า ไม่รีรอครับ ซูมต่อเลยครับผม จะมีแสงหรือไม่ โอ้โห โอ้โห ยาบโตะมา ข้ามไปเลย มาต่อ มาต่อ ไม่มีแสง โครม โดคุโรโคม แสงจะออกหรือไม่ จะถึงค่าลัคกี้แล้ว โอ้โห น่าจะเต็มแล้วตอนนี้ ได้ตัวนี้ ได้2รอบติดละ โอ้โห ได้3ตัวแล้วนี่ เกินไปตัวนี้ มาครับ ได้ SSR แน่นอน แต่มาลุ้นว่าจะได้ตัวอะไรกัน ลุย จะได้เลยหรือไม่ ลุ้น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  เฮ้ย โอ้โห ตื่นเต้น อ้าว ได้เรียบร้อยครับผม ก็นั่นแหละครับผม ได้เรียบร้อยแล้ว ครบค่าลัคกี้พอดี ค่าลัคกี้มี56เปิดไป 70 ตัวครับผม เรียบร้อยครับ เท่านี้แหละครับผม มาลองดูตัวสิ
やれやれ、子供の俺が10年バズーカを間違って撃ったらしい。
โจมตี S ป้องกัน B เลือด C น่าเป็นสายโจมตีจัดๆเลยตัวนี้
やれやれ、さっきまでファミレスで美味しいものを食べてた。
เราไปลองสกิลกันเลยดีกว่า ไม่รีรอครับผม มาลองตัวใหม่กันเลย
肩に力が。
มาลองตัวใหม่กันดี มาลองสกิลกันดีกว่า ท่าแรก โอ้โห พุ่งไปอย่างโหด ท่าที่สอง สายฟ้าชาร์จ อะไรกัน ทำไมมัน ตายเร็วเกิน เดี๋ยวขอลอง skill 3แล้วก็ ulti ด่าน1มันง่ายไปสินะ มาด่าน10เลยดีกว่า มาลอง skill 3กันดีกว่า
こんなみすぼらしいマフィア初めて。
เอ้ย เย็ดเคถ้าเหยียบระเบิดอะ พุ่งไป แปลว่าต้องล่อมันล่อตรงแล้วเราเข้าวงอ๋อ โอเค เราต้องล่อวงให้มันเข้ามา แล้วก็ถอย เข้าวงปุ๊บก็นี่แล้วก็ช็อตมันล้ม โอเค โอ้โจมตี โจมตีหนักหน่วงมาก มาลอง skill 3กันเลย skill 3ชาร์จเองเลย เดี๋ยวลอง ulti ขอเก็บก่อน โอ้โห หนักหน่วงหนักหน่วง เฮ้ยอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย มาลอง ulti กันดีกว่า ลุย โอ้โห โอเค มัน ulti เป็นวงกว้าง โอเค จบ โอเค ก็ถือว่าโอเค skill มัน skill ก็ถือว่าเท่เลยนะ ก็โอเคเลย โอเค ถ้างั้นก็ขอจบคลิปเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ